สวัสดีครับ ผมธงชัยวิไลวิทย์นะครับจากงานที่ปรึกษาและบริการนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งของทาง Google นะครับชื่อว่า Google Drive นะครับในส่วนของทาง Google นั้นมีผลิตภัณฑ์นะครับต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพวก Search Engine นะครับสำหรับ Search การหาข้อมูลต่างๆ รวมไปจนถึง นะครับการรับส่งอีเมลนะครับก็คือ Gmail นั่นเองนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ทาง Google นั้นได้สร้างขึ้นมานั่นก็คือ Google Drive นั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าการใช้งาน Google Drive นะครับสามารถใช้งานได้ยังไงบ้างมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
The screenplay on your home computer.
Google Drive คืออะไร Google Drive คือ
The presentation at work.
การบริการจาก Google ที่ทำให้เราสามารถนำ
Those vacation photos and videos on your phone.
ไฟล์ต่างๆ ไปฝากไว้กับทาง Google ได้ ซึ่งทำให้ เราสามารถใช้
The trip itinerary on your tablet.
ไฟล์เหล่านั้นจากที่ไหนก็ได้ ไม่เพียงแค่ฝากไฟล์เท่านั้นคุณยังสามารถแบ่งปันไฟล์กับคนที่คุณ
Resumes, recipes, videos. With Google Drive, you can now access your files from wherever you are,
ต้องการ และสามารถ แก้ไขร่วม กันจากอุปกรณ์ทุกประเภท เช่น สมาร์ทโฟน
even the big ones.
PC แท็บเล็ต
Whichever program you're using,
iPad เป็นต้นนะครับ
just drag and drop.
สำหรับพื้นที่ที่ Google
And there are all your files ready to be opened by you
ให้เราใช้ บริการฟรีๆนั้น อยู่ที่ 5 กิกะไบต์ และหากต้องการ
and shared with anyone you want.
พื้นที่มากขึ้น เราสามารถอัป เกรดเป็น 25 กิก
Forget files being too big to email.
ได้ในราคาไม่ ถึงเดือนละ 100 บาท
Just share them with Drive, and everyone has the same file
การ ใช้งาน Google Drive เริ่มต้นง่ายๆครับ
automatically
เพียงแค่คุณสมัคร
that they can edit together from anywhere.
Google Drive หากคุณยังไม่เคย สมัคร Gmail แนะนำให้คุณ
Now all your stuff,
สมัครเลย
work or play, is in one place.
เนื่องจากการสมัคร Gmail เพียง Account เดียว
Easy to find and easy to share.
ทำให้เราสามารถใช้บริการต่างๆของ
Google Drive.
Google ได้อย่าง มากมาย
Keep everything.
รวมไป จนถึง Google Drive ด้วย
Share anything.
หากท่านใดยังไม่เคยสมัครลองสมัครเลยครับ ลำดับต่อมานะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นการใช้งาน Google Drive กันนะครับ โดยที่เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลยนะครับ เว็บเบราว์เซอร์นี้ก็คือหน้าของ Google นั่นเอง เราก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าสู่ระบบได้เลยจากทางด้านขวานี่นะครับ และนำอีเมลนะครับ Account ของ Google นั้นใส่ลงไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราสมัครไว้เรียบร้อยแล้ว หรือในกรณีที่เราเป็นนิสิตหรือบุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เราก็สามารถใช้ Account ของเรานั้นล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ ได้ที่หน้า sitemail.nu.ac.th นะครับ ในลำดับต่อมานะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของหน้าตาของการใช้งาน Google Drive เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตการอัปโหลดไฟล์นะครับ เพื่อเก็บไว้ในไดรฟ์ของเรากัน ไปที่คำสั่งนี้เลยครับ อัปโหลด และเลือกในแบบของไฟล์ครับ หลังจากนั้นแล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการที่จะอัปโหลดลงไป เลือกที่ไฟล์ แล้วกดที่ Open ครับ จะสังเกตเห็นว่าทางด้านขวานะครับ มีกล่องคำสั่งแสดงสถานะการอัปโหลดของเราลงไปนะครับ เมื่อ 100% แล้วเราก็สามารถปิดไปได้เลยครับ ไม่เพียงแค่การอัปโหลดไฟล์ลงไปเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งปันไฟล์ตัวนี้ให้กับบุคคลที่เราต้องการได้ง่ายๆครับ โดยการทำดังนี้ครับ คลิกเลือกไฟล์ที่เราต้องการที่จะแบ่งปันก่อน หลังจากนั้นแล้วก็ไปที่คำสั่งแชร์ครับ เมื่อเราคลิกที่คำสั่งแชร์เรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏคำสั่ง Share Setting ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์ของบุคคลที่เราต้องการที่จะแชร์ใส่ลงไปในช่องนี้เลยครับ Invite People แล้วกดที่ปุ่ม Share and Save ครับ แล้วกดที่ปุ่ม Done เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันไฟล์ตัวนี้ให้กับบุคคลที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้วครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสำหรับการใช้งาน NUF for Education ได้ที่กองบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร งานที่ปรึกษาและบริการ หมายเลขโทรศัพท์ 055961552 อีเมล nuapp@nu.ac.th และช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ